สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับวันนี้เป็นคิวของรถ Honda City Turbo นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับวันนี้นะครับคุณลูกค้านะครับเข้ามานะครับติดตั้งนะครับเป็นตัวไฟใต้ท้องรถนะครับตัวนี้เพิ่มมิติของรถนะครับทำให้รถดูเท่นะครับมีสไตล์นะครับก็คือจะติดตั้งเป็นรุ่นนี้เลยนะครับก็จะควบคุมด้วยรีโมทแบบนี้นะครับติดสวิตช์แยกนะครับเพื่อเปิดปิดไฟใต้ท้องรถให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับคันนี้เป็น City Turbo นะครับตอนนี้ช่างนะครับกำลังดำเนินการนะครับ ติดตั้งนะครับตัวไฟ แอล อี ดี RGB นะครับอยู่นะครับเดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จนะครับมาชมแสงกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วนะครับรถมีความสปอร์ตนะครับดูเท่นะครับกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับครับตอนนี้นะครับรถ City นะครับ Turbo หนึ่งจุดศูนย์ คันนี้นะครับก็ติดตั้งไฟใต้ท้องรถเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะครับอาจจะเห็นแสงที่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนจะสว่างกว่านี้นะครับก็คือตอนนี้นะครับก็จะติดตั้งแต่แบบนี้เลยนะครับ ผมไปดูข้างล่างนะครับหน้าแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นไฟกระพริบนะครับแบบนี้นะครับก็จะควบคุมนะครับด้วยรีโมทตัวนี้นะครับสามารถที่จะกดรีโมทอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แดงนิ่งนะครับ ก็จะเป็นแดงนิ่งแบบนี้นะครับอ่าพอเรากดนะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับจะเป็นแสงสีเขียวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแสงสีต่อไปนะครับอันนี้เป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ นะครับต่อไปอันนี้เป็นแสงสีขาวนะครับ ครับผมอันนี้เป็นแสงสีส้มนะครับอันนี้สีฟ้านะครับ อันนี้เป็นสีชมพูนะครับกดข้างล่างจ้ำครับอ่าอันนี้จะเป็น step jump ที่หนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะการกระพริบแบบนี้นะครับอ่า step jump ที่สองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ step jump ที่สามนะครับ ก็ตัวแสงไฟนะครับจะค่อยๆหรี่นะครับหรี่แล้วก็เปลี่ยนสี ให้เรา อัตโนมัตินะครับไปเรื่อยๆตาม step ของเขานะครับก็จะควบคุมด้วยรีโมทโดยการกดรีโมทนะครับตัวนี้นะครับเข้าไปที่ เซ็นเซอร์นะครับของรถก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับก็ติดตั้งไปที่เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้านะครับติดเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับที่สามารถตัดไฟนะครับโดยการกดปุ่มที่สีแดงนะครับตัวไฟก็จะดับไปได้เลย นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับอยากติดตั้งนะครับ ตัวไฟนะครับส่องใต้ท้องรถ RGB นะครับก็แวะมาได้นะครับที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับมีการติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ